มาครับมื้อนี้ อยู่กับเฮาคือเก่า สิบเอ็ดสิบเอ็ด บรรยากาศ จางตี ผ้ามาสิดกับมาสิดหมองมูมีป่า
โอ้ผีบ้า ขี่รถเป็นร้อยโล
เอาเหมือนกันจะเป็นยังไงครับสิมานอยู่ครับหัวกะลงนะครับ บางผลก็มีก็มีคนจิตด้วยกันนะครับบางผล ทางผลก็ก็มีครับ น้องไม่ใหญ่นะครับน้องน้อย ปลาคือบ่ใหญ่ดอกปลาคันมีปลาใหญ่นั่นกินเบ็ดผมแล้วครับ เบ็ดผมมันอย่างมานอยู่เลย
โอ้ย
<laughs>
กินแต่แซลมอนเด้
มันมีปลาใหญ่มีปลาใหญ่มันกินเบ็ดแล้วนี่ <laughs>
อยู่ไสขายเนี่ยแซลมอน
ดีแต่มองมีโฮมอยู่นะอยู่ได้ยันมีโฮมอยู่แล้วนี่
เมื่อคือลูกน้องใครซื้อสองเมื่อสมาลูกน้องกัน ถ้าบ่มีเงิน
อยู่ได้เบิดมือในนี่โฮมนี่
หาลูกน้องก่อน ตื่นเลยบอกว่าผิดเลยบอกว่า ไปเกียร์น้ำองุ่น
นั่งมาด้นแล้วก็เงียบ เงียบพี่น้องมึงนั่งจะสร้างตีเหรียญไทยแล้ว
อย่างน้อยจะเอาเป็นหูไปเลย โอ้ยจะเอาเป็นหู
ไม่โคจกเป็นหูเลยครับผมนี้ไม่โคจกเป็นหู เปิดมือของกระเจ้าขั้นเบ็ดเพียบเลยพุ่น มีประมาณเศร้าสามสิบคันครับอยู่บางหัน แต่ปลานี่จะอยู่ไส น้องกับน้องนี่หน่อยนึงน้องบ่มีปลา พากันเอาห้ามมาแอลปลาซิว เสียเปรียบแต่มองมีโฮมนั่งอยู่นี่ละ เอาคืนนี้แล้วครับตั้งปุ่น
ยังไงบอกกันจับ
ไม่ใหญ่แล้วครับยกบ่ขึ้นนะ ยกขึ้นกับเบ็ดจิคันนะเออ ไอ้จะไปเมืองใดต่ออีกเอานี่มองมามานนะเมืองนี้นี่ ที่จะกินทรายมันยังนั่งอยู่ในทรายอยู่โอ้ ฝากไหมได้พี่น้องฝากไหมเนี่ยคลิปนี้ อุ้ยพาไปเบิ่งไม้ใหม่ดอก ไอ้หมองมันมีรถวิ่งลงใส่ปากมันรถวิ่งลงใส่ปากมันรถหมองมันมีนะกรุณาเขตอภัยทาน ไม่มีแววเลย